เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีเรื่องด่วน เรื่องสำคัญ และเรื่องที่ถ้าคุณใช้ผิดแล้ว ชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ มาฝากกันค่ะ Infer, Imply, Deduce, Conclude เคยสับสนกับ 4 คำนี้กันบ้างไหมคะ เชื่อเลยว่ามี หลายคนคิดว่ามันแปลว่าสรุปเหมือนกันหมด ผิดค่ะ ผิดมหันต์ครูขอบอกเลยว่าแต่ละคำมีวิธีใช้ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง และวันนี้ครูจะมาเฉลยทุกอย่าง เอาล่ะค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ma Let English ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คำแรกเลยนะคะคำว่า infer ค่ะ ฟังการออกเสียงดีๆนะคะ Infer คำนี้เป็น verb ค่ะทุกคน และมันหมายถึงการอนุมานหรือการสรุปเอาจากข้อมูลที่มีอยู่ คือคุณต้องใช้สมองคิด วิเคราะห์ เอาข้อมูลมาประกอบกัน เหมือนคุณเป็นนักสืบโคนันเลยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าคุณเห็นเพื่อนเดินเข้ามาในห้องเรียน แล้วตัวเปียกโชก คุณก็ infer ได้เลยว่าน่าจะโดนฝน เพราะคุณไม่ได้เห็นว่าฝนตก แต่คุณเห็นหลักฐานคือตัวเปียก เข้าใจใช่ไหมคะ ง่ายๆเลย มาต่อกันที่คำที่สองค่ะคำว่า imply ค่ะ ออกเสียงว่า imply ค่ะ คำนี้ก็เป็น verb เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ความหมายของมันคือ การบอกเป็นนัยๆหรือการสื่อโดยอ้อม ฟังดีๆนะคะ คำนี้จะใช้กับผู้พูดหรือผู้เขียนค่ะ คือคนคนนั้นตั้งใจที่จะสื่ออะไรบางอย่างให้คุณคิดเอง ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าครูพูดว่า อืม ห้องเรียนเงียบจังเลยนะคะ ครูไม่ได้บอกตรงๆว่าให้เงียบ แต่ครูกำลัง imply ว่าอยากให้เงียบ เข้าใจความแตกต่างไหมคะ Infer คือการที่เราคิดเองจากหลักฐาน แต่ imply คือการที่คนอื่นตั้งใจจะให้เราคิดเองค่ะ มาถึงคำที่ 3 แล้วค่ะ คำว่า deduce ออกเสียงว่า deduce คำนี้ก็เป็น verb ค่ะทุกคน และมันคือการสรุปจากหลักฐานที่แน่นหนา หรือการอนุมานโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ซึ่งต่างจาก infer ที่อาจจะใช้แค่หลักฐานเล็กๆ Deduce เนี่ยมันเหมือนนักสืบที่ต้องใช้หลักฐานหลายๆ ชิ้นมาประกอบกัน เพื่อหาข้อสรุปที่แน่นอน เช่น ในคดีฆาตกรรม ตำรวจก็ต้อง deduce ว่าใครคือฆาตกรจากลายนิ้วมือ หลักฐานทาง DNA หรือพยานที่เห็นเหตุการณ์ คือต้องใช้หลักฐานที่แน่น มัดตัวได้ ไม่ใช่การเดา มันคือการสรุปที่มีเหตุผลและเป็นตรรกะค่ะ และแล้วก็มาถึงคำสุดท้ายค่ะ คำว่า conclude ออกเสียงว่า conclude เป็น verb เหมือนเดิมค่ะ คำนี้คือการสรุปสุดท้าย หรือการยุติค่ะ คือการสรุปหลังจากที่ได้พิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้ว มักจะใช้ตอนจบของการอภิปราย การวิจัย หรือการประชุม ยกตัวอย่างค่ะ After considering all the evidence, the jury concluded that the defendant was guilty. คือหลังจากที่พิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้ว คณะลูกขุนก็สรุปว่าจำเลยมีความผิด หรือ At the end of the meeting, we concluded to launch a new product. คือพอจบการประชุม เราก็สรุปว่าจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ คำนี้คือการจบ การสรุปที่เป็นข้อสรุปสุดท้ายเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ทุกคนเห็นภาพความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ครูจะสรุปให้ดูง่ายๆอีกทีนะคะ Imply คือผู้พูดสื่อเป็นนัยๆ Infer คือผู้ฟังตีความจากสิ่งที่ผู้พูดสื่อและหลักฐานที่มี Deduce คือการใช้ตรรกะและหลักฐานที่แน่นหนาเพื่อหาข้อสรุป และ Conclude คือการสรุปสุดท้ายหลังจากพิจารณาทุกอย่างแล้ว ฟังแล้วอาจจะดูยาก แต่ไม่ยากเลยค่ะ ถ้านึกถึงภาพที่ครูเล่าไป มาลองใช้ตัวอย่างประโยคกันเลยดีกว่าค่ะ ลองทายกันดูนะคะ ถ้าครูบอกว่า "The sky is dark and there's thunder" เราสามารถ infer ได้ว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ We can infer that it's going to rain soon. เราสามารถอนุมานได้ว่าฝนกำลังจะตก เพราะครูไม่ได้บอกตรงๆ แต่ให้หลักฐานคือ ท้องฟ้ามืดกับฟ้าร้องมาให้เราคิดเอง อีกตัวอย่างค่ะ ถ้าเพื่อนคุณบอกว่า "I have a lot of work to do tonight, so I can't go to the party." แล้วคุณรู้สึกว่าเพื่อนกำลัง imply อะไรบางอย่าง คุณคิดว่าเขา imply ว่าอะไรคะ หยุดเล็กน้อย ใช่แล้วค่ะ เพื่อนคุณกำลัง imply ว่าเขาไม่ว่าง หรือเขาอาจจะไม่อยากไป เป็นการบอกอ้อมๆ ว่าไม่สามารถไปร่วมงานได้ เห็นไหมคะว่ามันต่างกัน และสำหรับสองคำสุดท้าย มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ After analyzing all the data, the scientists deduced that the new drug was effective. หลังจากการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์ก็อนุมานได้ว่ายาตัวใหม่มีประสิทธิภาพ ใช้คำว่า deduce เพราะใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แน่น และ After a long discussion, they concluded to postpone the meeting. หลังจากพูดคุยกันนาน พวกเขาก็สรุปว่าจะเลื่อนการประชุมออกไป คำว่า conclude คือบทสรุปสุดท้ายค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนสามารถใช้ Infer, Imply, Deduce และ Conclude ได้อย่างถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ครูภูมิใจในตัวทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ถ้าเราเข้าใจหลักการและมีตัวอย่างการใช้งาน ก่อนจากกันไป ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Ma Let English และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากครู และถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้ครูสอนคำศัพท์กลุ่มไหนอีก คอมเมนต์มาบอกครูได้เลยนะคะ ครูรออ่านอยู่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ See you next time. Bye bye.